ครับก็สวัสดีนะครับ พบกับผมเดียว Investor วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนจากหนึ่ง Bitcoin ให้กลายเป็น สี่จุดหก Bitcoin ก็คือณปัจจุบันนี้นั่นเองนะฮะ ก็ก่อนอื่นนี่ไม่ใช่การแนะนำการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงสูงมากๆ ผู้ลงทุนโปรดศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับนะก็ถือว่าวันนี้ผมมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะฮะ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับ ช่วงปลายปลายปี สองพันยี่สิบ เนี่ยผมมี Bitcoin อยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ก็กระจาย Bitcoin เนี่ยไปหลายๆ Account นะครับนะเพื่อแยกประเภทของการลงทุนนะครับ ทำไมต้อง กระจาย Bitcoin ในช่วงปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะครับ ก็อย่างที่เราทราบกันนะครับสำหรับคนที่เทรด Bitcoin อยู่แล้วนะครับ ก็คือมันเป็นการเกิด halving Bitcoin ครับ ในปี สองพันยี่สิบ มันคือปีของ halving พอดี นะและ halving Bitcoin คืออะไรนะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ halving Bitcoin เนี่ยก็คือ ทุกๆ สี่ ปีเนี่ย คนที่ขุด Bitcoin จะได้ Bitcoin ยากขึ้นนะครับก็คือการเกิด halving นั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมขุด Bitcoin เนี่ยณปีนี้อ่ะขุด สิบ นาที ได้มา สิบ Bitcoin นะครับ ถ้าผ่านไปอีก สี่ ปีนะครับคือมันเกิด halving พอดีครบรอบพอดีนะครับ จากที่ผมเคยขุด Bitcoin ที่ สิบ บิตเนี่ยใน สิบ นาทีเนี่ย มันกลายเป็นว่า สิบ นาทีเนี้ยผมจะได้แค่ ห้า Bitcoin คือได้น้อยลงครึ่งหนึ่งนะครับและอีก สี่ ปีถัดไปก็จะได้แค่ สองจุดห้า นะครับ แล้วก็จะหันครึ่งไปเรื่อยๆทุกๆ สี่ ปีนั่นเอง นะ ก็ง่ายๆก็คือ การที่มันเกิด halving เนี่ยทำให้เราได้ Bitcoin ยากขึ้นนะครับ หรือได้น้อยลงนั่นเอง ทีนี้ ด้วยเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้าเนี่ย จากการเกิด halving ก่อนหน้า สอง รอบนะครับก็คือช่วง สองพันสิบสอง นะครับแล้วก็ สองพันสิบหก เนี่ย หลังจากเกิด halving เนี่ยราคา Bitcoin มันโดดขึ้น เยอะมากๆนะครับอย่างเช่น สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม เนี่ยมันก็ จาก หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับกลายเป็น หนึ่งพัน ดอลลาร์เลยนะครับ Bitcoin จะทำจุดสูงสุดที่ พัน กว่าดอลลาร์นะครับในปี สองพันสิบสาม นะครับแล้วก็ สองพันสิบเจ็ด นะครับราคาของ Bitcoin ทำจุดสูงสุดที่ สองหมื่น ดอลลาร์นะครับ ก็เลยเป็นจังหวะที่เนี่ย สองพันยี่สิบ แล้วไม่รู้เหมือนกันว่า Bitcoin จะทำจุดสูงสุดเท่าไหร่แต่ผมรู้แค่ว่าผมควรซื้อ Bitcoin เอาไว้อ่า แต่ทีนี้ นะผมนำ Bitcoin หนึ่งบิตที่เติมเข้ามาในพอร์ตเนี่ยนะในพอร์ตเนี้ยนะครับ ไปกระจายไปเหรียญอื่น ไม่ได้มาถือ Bitcoin นะครับผมไปถือเหรียญ บี เอ็น บี แทนนะครับเหรียญ บี เอ็น บี เนี่ยก็คือเหรียญของ Binance นั่นเองนะครับ นะ ทีนี้ทำไมไม่ถือ Bitcoin ล่ะในพอร์ตนี้นะครับทำไมถือ บี เอ็น บี เนี่ยนี่ผมมาให้ดูตัวเลขก่อนนะครับอันนี้คือ Market Cap นะครับหรือมูลค่าตลาดของ Bitcoin นะครับในช่วงปี สองพันยี่สิบ นะครับช่วงประมาณที่ผม เริ่มเริ่มลงทุนนะครับก็คือ ช่วงประมาณเดือนพฤศจิกนะครับ เดือนพฤศจิกเนี่ยนะครับ Market Cap Bitcoin เนี่ยอยู่ประมาณนี้ครับ สามแสนล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ สามแสนล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่สูงอยู่แล้วนะครับดังนั้นถ้าผมจะหวังกำไรนะครับจากการทำกำไรจาก Bitcoin เนี่ยให้มันได้สักสิบเท่าเนี่ย นะครับสมมติผมฝันสูงไงนะครับต้องการสิบเท่า Bitcoin เนี่ยต้องมีมูลค่า Market Cap สูงถึง เกือบเกือบสี่ล้านล้านดอลลาร์เลยนะครับอ่ะตีคร่าวๆไปตีไปเลยฮะสี่ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ นั่นหมายความว่า เม็ดเงินขนาดนั้นเนี่ย มันจะไหลเข้ามาในตลาดเนี่ยมันยากมากนะครับ งั้นผมเลยเห็นว่า อะไรล่ะ ที่มันจะเป็นตัวหนึ่งที่สามารถทำผลตอบแทนได้สิบเท่าได้ดีกว่า Bitcoin นะก็ค้นหาข้อมูลไปผมปิ๊งไอเดียขึ้นมานะครับว่าอ๋อต้องซื้อของ Binance ดีกว่าซื้อ บี เอ็น บี ดีกว่าทำไมต้องซื้อ บี เอ็น บี ฮะ เพราะ บี เอ็น บี เนี่ยเป็นเหรียญของ Exchange Binance นะครับนี่ Exchange ที่ผมใช้อยู่นั่นแหละนะครับตอนนี้ก็คือ Exchange อันดับหนึ่งของโลกนะครับ ซึ่ง Exchange Binance เนี่ยเวลาเขาจะ ทำกำไรนะครับ นะเขาก็จะได้ กำไรเนี่ยมาจากค่าธรรมเนียมของการซื้อขาย นะครับเช่น ผมซื้อ Bitcoin หนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับผมต้องเสียค่าธรรมเนียมให้กับ Binance เนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง ดอลลาร์แล้วนะครับ ก็คิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ตอนขายก็โดนอีก ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับไม่ว่าจะซื้อหรือขายก็โดนอยู่ดีนะครับ อ่าดังนั้น Binance เนี่ยได้ผลกำไรจากการให้บริการนะครับในการกินค่าธรรมเนียมบ้างนะครับนะแล้วก็ อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับต้องลองไปค้นหาข้อมูลกันดูเพียบเลยนะครับ ที่ทำให้เราต้องใช้เหรียญ บี เอ็น บี เข้าไป นะทีนี้ ผมมองว่าเหรียญ บี เอ็น บี มันก็เปรียบเสมือนกับหุ้น ของ Binance นั่นเองนะครับนะก็เลยเลือกที่จะเก็บเหรียญ บี เอ็น บี เอาไว้อารมณ์ประมาณว่าถ้าคุณจะซื้อทองคำอ่ะคุณก็ซื้อหุ้นร้านทองไปด้วยเพราะไม่ว่าราคาทองคำคุณจะขึ้นหรือลงเนี่ยร้านทองก็ได้กำไรอยู่ดี อ่าเก็ตไหมครับเพราะว่าได้กำไรจากคนที่มาซื้อทองของเขาและเขาก็ได้กำไรจากการที่คนที่มาขายทองให้เขานะครับนั้นไม่ว่าทองคำจะขึ้นหรือลงหรือผันผวนไงก็ตามเนี่ย เขายิ่งได้มากอยู่ดีและอีกมุมที่ผมมองก็คือ ถ้า Bitcoin ราคาขึ้นขนาดนั้นเนี่ยนะครับหรือมันเกิด halving แล้วราคามันขึ้นจริงๆเนี่ย volume นะครับจากการซื้อขาย Bitcoin มันก็จะสูงมากขึ้น นั้น volume มากขึ้นหมายความว่า เม็ดเงินก็จะยิ่งไหลเข้า Binance มากขึ้นนั่นเองนะครับนี่คือนี่คือสิ่งที่ผมมองนะตอนปี สองพันยี่สิบ นะครับ แต่นะครับตอนนั้นมันเป็นอดีตผมไม่ได้มองการไกลแบบบิตเอ้ย บี เอ็น บี ต้องขึ้นมาสามร้อยดอลลาร์ต่อ บี เอ็น บี นะ Bitcoin ต้องขึ้นไป หกหมื่น ดอลลาร์ผมไม่ได้มองขนาดนั้นนะครับ ผมมองแค่ Bitcoin โตไป สามหมื่น ดอลลาร์นี่ผมก็ happy มากมากๆแล้วเพราะมันคือบิตละหนึ่งล้านละหนึ่งล้านบาทนะครับ เนี่ย นั้นผมก็เลยจัดการเอา Bitcoin หนึ่งบิตเนี่ยครับ แปลงเป็น บี เอ็น บี ซะเลยครับเนี่ยถือ บี เอ็น บี ไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมมาถือดอลลาร์ อ่าทำไมถือแบบนั้นล่ะครับ เพราะว่าผมเอามาทำ rebalance นะครับ rebalance คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมมาทำความเข้าใจในคลิปนี้สำหรับคนที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนก็แล้วกันนะครับ rebalance เนี่ยก็คือ การเอาสินทรัพย์สองตัวนะครับก็คือ stable กับคริปโตเนี่ยมา pair กันมาจับคู่กันนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับ ตอนนั้นเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ เดือนพฤศจิกายนใช่ไหมครับ Bitcoin เนี่ยค่าเฉลี่ยราคาของเขาอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์แล้วกันประมาณนี้นะครับแท่งแต่แท่งนี้นะครับส่วน บี เอ็น บี เนี่ย ก็จะอยู่ประมาณ ประมาณสามสิบดอลลาร์นะครับโดยประมาณนะครับช่วงช่วงประมาณพฤศจิกายนนะครับประมาณสามสิบ นะงั้นก่อนอื่นผมก็ต้องทำ Bitcoin ให้เป็นดอลลาร์ก่อนก็จะได้ขาย Bitcoin ไปทั้งหมดเนี่ยหนึ่งบิตได้เงินมาประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์นะครับก็เป็นยอดนี้ นะแล้วผมก็เอายอดนี้มาแบ่งครึ่งโดยการเอาไปซื้อ บี เอ็น บี ครึ่งหนึ่งนะครับอ่ะก็ บี เอ็น บี ก็สามสิบใช่ไหม ก็ได้ บี เอ็น บี มาสามร้อยสิบหก บี เอ็น บี นะครับนะอีกครึ่งหนึ่งนะครับถือเป็นดอลลาร์ไว้ เก้าพันห้าร้อย ดอลลาร์นะครับอ่าอันนี้คือการจัดสรรเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน ได้จากการขาย Bitcoin หนึ่งบิตออกมานะครับ ทีนี้ หลักการ rebalance บอกว่า ถ้าราคา บี เอ็น บี หรือสินทรัพย์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ย มันมูลค่าลดลงหรือน้อยกว่าอีกฝั่งหนึ่งที่มากกว่าเนี่ย ให้ทำการเฉลี่ยให้มันเท่ากันเช่น บี เอ็น บี เนี่ยลงไปเหลือยี่สิบเก้านะครับ อ่าลงเหลือยี่สิบเก้า ทีนี้ ไอ้สามร้อยสิบหก บี เอ็น บี ผมเนี่ย นะก่อนหน้าเนี่ย เนี่ยไอ้ยอดนี้นะครับมันมีมูลค่า เท่ากับ อ่ายอดนี้ คูณกับสามสิบ มูลค่ามันคือ เก้าพันห้าร้อย จริงไหมครับนี่มูลค่า เก้าพันห้าร้อย แต่ตอนนี้มูลค่ามันเหลือ ยี่สิบเก้านะครับ เหลือแค่นี้ คูณยี่สิบเก้าเลยแล้วกันง่ายดีอ่ะ มูลค่ามันเหลือ เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม แสดงว่ามูลค่าของ บี เอ็น บี ตอนราคายี่สิบเก้าเนี่ยนะครับมันน้อยกว่าอะไรครับมันน้อยกว่า ยู เอส ดี ที ที่เรามีนะครับเมื่อมูลค่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งน้อยกว่านะครับต้องเอาฝั่งที่มากกว่ามาเฉลี่ยใส่ฝั่งที่น้อยกว่า ให้มันกลับมาเท่ากันอีกครั้งหนึ่งอ่างั้นพอเป็นสูตร Excel ปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นได้ว่าเราเงินดึงเงินดอลลาร์ออกมาประมาณ ร้อยกว่าดอลนะครับเพื่อมาซื้อ บี เอ็น บี เพิ่มหรือมาเฉลี่ยใส่ฝั่ง บี เอ็น บี เพื่ออะไรครับเพื่อให้เกิดมูลค่าของ บี เอ็น บี เนี่ยไอ้สามร้อยยี่สิบสองเนี่ยมูลค่าให้มันเทียบเท่ากับเงินดอลลาร์ที่เรามีอยู่ก็คือ เก้าพันสามร้อย นะครับงั้นเรามาเช็คสูตรกันว่าสูตรตรงไหมก็เอาสามร้อยยี่สิบสองเนี่ย ไปคูณกับยี่สิบเก้านะครับเห็นไหมฮะมูลค่า บี เอ็น บี นะครับถ้าคิดเป็นดอลลาร์เนี่ยก็อยู่ เก้าพันสามร้อย ซึ่งมันจะเท่ากับเงินดอลลาร์ที่เราถือไว้อยู่แล้วส่วนหนึ่งนะครับ นี่คือการ rebalance คือเมื่อเมื่อราคาหรือมูลค่าสินทรัพย์มันมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะขึ้นหรือลงเนี่ย ให้ปรับ สินทรัพย์สองฝั่งกลับมาเท่ากันอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับจึงเป็นคำว่า rebalance นั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้เห็นได้ว่าตอนที่ราคา บี เอ็น บี ลงแบบนี้เราได้ บี เอ็น บี เพิ่มขึ้นจริงไหมเพราะเราดึงดอลลาร์มาช่วย แต่ถ้า บี เอ็น บี มันขึ้นนะครับเราก็ต้องขาย บี เอ็น บี ออกไปและเอาเงินส่วนเกินไปวางไว้ฝั่งดอลลาร์เช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะอันนี้คร่าวๆจริงๆผมทำคลิปวิธีอธิบายแบบละเอียดเอาไว้แล้วนะครับลอง search หาใน channel ผมดูก็คือ เดียว Investor นะครับ search ใน YouTube ก็ได้นะครับ โอเค ด้วยหลักการนี้ นะครับ เราทำอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆนะครับเป็นเวลาเกือบๆสองปีแล้วนับจากสองพันยี่สิบมาถึงวันนี้นะครับ แล้ว ข้อดีของการ rebalance ดียังไงแล้วทำไมไม่ถือ บี เอ็น บี อย่างเดียวในเมื่อคุณรู้ว่า บี เอ็น บี มีโอกาสเติบโตหลายเท่ากว่า Bitcoin ถ้าถือเฉยๆเนี่ยโอกาสทำกำไรมันจะดูมากกว่า การ rebalance ซะอีกนะครับเดี๋ยวผมมาเปรียบเทียบให้ฟังนะครับอ่ะ ก็คือ การทำ rebalance เนี่ยข้อดีของเขาคือสมมุติว่าราคามันลงใช่ไหมครับลงมายี่สิบห้าแล้วกันอ่ะ ลงไปยี่สิบห้า ถ้าผมเอา หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์มาตั้งนะครับและเอาไปซื้อ บี เอ็น บี ตอนราคาสามสิบนะครับผมจะได้มาทั้งหมดหกร้อยสามสิบสาม บี เอ็น บี อ่าแต่ทีนี้ ถ้าราคามันตกนะครับ ไอ้หกร้อยสามสิบสาม บี เอ็น บี ผมเนี่ยนะครับ มันจะกลายเป็น เอานี้ไปคูณกับราคายี่สิบห้าแล้วกัน คูณยี่สิบห้า ถ้าผมถือ บี เอ็น บี เพียวๆใช่ไหมครับ ตอนราคา บี เอ็น บี มันตก สมมติมันตกลงมาเหลือ ยี่สิบห้า เนี่ย เงินผมจะกลายเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบสาม นะครับ แต่ถ้าผม rebalance เอาไว้ เงินผมจะกลายเป็น หมื่นเจ็ดพัน ซึ่งนั่นหมายความว่า มันจะขาดทุนน้อยกว่าการที่เราถือเพียวๆนั่นเอง ถือไว้เฉยๆอะ พูดง่ายๆนะครับ และอีกอย่างผมขาดทุนน้อยกว่าละนะครับ ผมยังมีปริมาณ บี เอ็น บี เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แต่การถือครองเฉยๆจะมี บี เอ็น บี เท่าเดิมไม่ได้เพิ่มขึ้น เห็นไหม งั้นการถือไว้เฉยๆพอเจอขาลงปุ๊บ ขาดทุนก็เยอะกว่า เหรียญก็ไม่ได้เพิ่มนะครับ นะ งั้น เห็นแล้วว่าทำไมต้อง rebalance นะครับ เพื่อป้องกันขาลงนั่นเอง อีกข้อหนึ่งนะครับ ถ้า บี เอ็น บี มันลงไป ยี่สิบห้า ละ มันสามารถเหวี่ยงขึ้นมาถึง สามสิบ ได้นะครับ ผมเนี่ย ก็จะมีกำไรครับ อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ดอลลาร์ ที่เป็นส่วนเกิน ตรงนี้เราเรียกว่า Capital Gain นะครับ อ่า เพราะอะไรทำไมถึงได้กำไรล่ะ ง่ายๆครับ ก็ตอนลงอ่ะ ผมเอาดอลลาร์ไปซื้อ บี เอ็น บี เพิ่ม พอตอนขึ้นเนี่ย ผมก็เอามาขายออกนะครับ ก็ได้เกิดส่วนต่างขึ้นมานั่นเองนะ ทีนี้ ถ้าเป็นการถือครองเฉยๆ ราคาลงไป ยี่สิบห้า แล้วกลับมา สามสิบ มันก็เท่าทุนไงครับ มันไม่ได้อะไรเลยนะ และที่สำคัญนะครับ ตัวของ การทำ rebalance เนี่ย เวลาผมมีปัญหาหรือผมต้องการทำอย่างอื่นเนี่ย เดือดร้อนขึ้นมาเรื่องเงินนะครับ ผมไม่ต้องขาย บี เอ็น บี เลยครับ ผมเอาดอลลาร์เนี่ยไปใช้กู้สถานการณ์แก้ปัญหาที่ผมเกิดขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับ งั้นผมไม่ต้องขาย บี เอ็น บี ออกนะครับ เวลาต้องการใช้เงินบางส่วนแบบฉุกเฉินนะครับ แต่ถ้าเป็นการถือไว้เฉยเนี่ย สมมติว่าตอนราคาลง ยี่สิบห้า เนี่ย คุณต้องการใช้เงิน ถ้าเป็นคุณถือถือ บี เอ็น บี อย่างเดียวเนี่ย คุณต้องขายไปบางส่วนนะ เพื่อเงินไปใช้จริงไหม แต่ผมไม่ต้อง ผมใช้ดอลลาร์ที่แบ่งครึ่งเอาไว้เนี่ย ไปใช้ก่อนก็ได้ นะ ด้วยความที่ถ้าคุณขายไปแล้วเนี่ย ตอนราคามันตกอ่ะ แล้วราคาเหวี่ยงกลับขึ้นมา คุณจะเสียโอกาสทำกำไรทันทีเลยนะฮะ นะ อันนี้คือเรื่องของสภาพคล่องนะครับ นั้นการทำ cash flow ในในการ rebalance มันดีมากๆนะฮะ อ่ะ ก็ นี่คือข้อดีของ rebalance นะครับ ลงได้เหรียญเพิ่ม ขาดทุนน้อยกว่า กลับมาราคาเดิมได้ส่วนต่างเป็นกำไรด้วยนะครับ แต่ข้อเสียมันมีไหม มีนะครับ คือตอนราคามันขึ้นเนี่ย สมมติจาก สามสิบ ไป สามสิบเอ็ด อย่างเงี้ย คนก็จะมองว่า เนี่ยเห็นไหม บี เอ็น บี คุณเนี่ยลดลงนะ คุณต้องขาย บี เอ็น บี ออกไปนะครับ งั้นถ้ามันขึ้นไปเรื่อยๆ ไป สี่สิบ ไป ห้าสิบ คุณก็จะมีปริมาณ บี เอ็น บี ลดลงเรื่อยๆสิ เนี่ยเหตุผลที่คนกลัวกัน แต่ผมจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ควรทำนะครับ นะ มันเป็นเรื่องที่ควรทำ เพราะอันนี้มันเหมาะกับผมอะ ผมคือเป็นคนที่ไม่ได้ไม่ได้การันตีได้ว่า บี เอ็น บี จะขึ้นมา สามร้อย ดอลลาร์ นี่ผมไม่รู้จริงๆว่ามันจะขึ้นมาได้ราคานี้ แล้วผมก็ไม่รู้ว่า Bitcoin จะขึ้นมาราคานี้จริงไหมครับ ผมต้องทำการ save เอาไว้การเสี่ยงเอาไว้ และไอ้เรื่องนี้มันควรทำอยู่แล้วไอ้การขายกำไรออกไปตอนราคาขึ้นเนี่ยควรทำเพราะอะไรครับเพราะถ้าคุณไม่ขายกำไรออกไปเลยนะครับนะผมกดให้ดูก็ได้ง่ายๆมีเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน เอาไปหารกับ บี เอ็น บี ได้ บี เอ็น บี มีหกร้อยสามสิบสาม บี เอ็น บี แล้วตอนนี้ บี เอ็น บี มันขึ้นมา ขึ้นมาที่ราคาห้าสิบอ่ากำไรของคุณเนี่ยเยอะกว่า rebalance ก็จริงครับแล้วคุณยังมี บี เอ็น บี เท่าเดิมด้วยนะครับไม่ลดลงเหมือนผม นะเพราะผมทำ rebalance ผมลดลงจริงไหม แต่ ในวันที่ราคามันกลับมาที่เดิมอะครับ ถ้าคุณไม่ได้ขายราคาห้าสิบนะอยู่ๆมันเกิดการเททั้งกระดานเลยเทพรวดลงมาจากห้าสิบกลับมาสามสิบที่เดิม แบบนะฮะ อ่าเท่ากับ หกสามสามคูณกับสามสิบผลลัพธ์มันคือคุณมีเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน เหมือนเดิมครับแต่มาดูผมนะ ผมเนี่ย ถ้ามันกลับมาราคาเดิมได้เนี่ย ผมมี หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะฮะ ฉะนั้นผมมีกำไรเหลืออยู่เก้าร้อยดอลลาร์นะครับในขณะที่การถือเฉยเนี่ย ได้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เหมือนเดิม ทีนี้มาดูฮะ เมื่อผมเอา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เนี่ยมาแบ่งครึ่งเป็น บี เอ็น บี ครึ่งนึงมาถือ ยู เอส ดี ที ครึ่งนึงปรากฏว่าผมมีเงิน ยู เอส ดี ที อ่ะเป็นกำไรเพิ่มขึ้นมาด้วยและผมก็มีเหรียญ บี เอ็น บี เพิ่มขึ้นมาอีกต่างหาก นะฮะฉะนั้นวันที่มันลดลงเนี่ยอย่างที่เรารู้กันตลาดไม่ได้ขึ้นตลอดจริงไหมวันที่มัน rebound กลับมาเนี่ยจริงๆไม่ต้องสามสิบหรอกกลับมาแค่สามสิบห้าเนี่ยผมก็มี บี เอ็น บี อ่าไม่ใช่สามสิบห้าโทษทีประมาณสักสามสิบสอง อ่าประมาณนี้ ประมาณสามสิบสองเนี่ยก่อนถึงสามสิบเนี่ยผมก็มี บี เอ็น บี เพิ่มขึ้นแล้วฮะ นะนั้นการ rebound เนี่ยมันมันก็ช่วยให้เราได้ บี เอ็น บี เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะครับหรือถ้ามันไม่กลับมาสามสิบสองเลยไม่กลับมาสามสิบเลยมันอยู่ ห้าสิบ สี่สิบ ห้าสิบ สี่สิบอยู่แค่เนี้ย ผมได้เพิ่มไหมผมก็ได้เพิ่มอยู่ดีนะครับนะดังนั้นตอนที่มันมัน sideway ครับพอมันถึงจุดที่กราฟมันขึ้นไปสูงสุดแล้วเนี่ยแล้วมัน sideway ตรงนั้นเนี่ยนะมัน sideway ไม่ลงนะมัน sideway อย่างนั้นเนี่ยบนยอดเลย อยู่แถวโซนเนี้ย ให้สังเกตดูนะครับตอนที่ ผมมีอยู่สี่สิบตอนแรกเนี่ยนะครับ ผมมี บี เอ็น บี อยู่สองเจ็ดหกใช่ไหม แต่พอสี่สิบล่าสุดเนี่ยผมมีอยู่สองแปดเจ็ด อ่าเห็นไหมได้ บี เอ็น บี เพิ่มขึ้นแล้วนะครับเหมือนกันตอนที่มันอยู่บนยอดสูงสุดเนี่ยไอ้ห้าสิบเนี่ยผมมีอยู่สองสี่แปดนะครับ แต่ตอนห้าสิบล่าสุดผมมีอยู่สองห้าแปดผมก็มี บี เอ็น บี เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน ฉะนั้น เราค่อยไปเก็บ บี เอ็น บี เพิ่มขึ้นตอนมัน sideway ก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องมานั่งสนใจ บี เอ็น บี ว่ามันลดลงเลยนะครับ นั้นเรามีโอกาสได้ บี เอ็น บี เพิ่มขึ้นอยู่แล้วในกรณีที่ตลาดมัน sideway หรือ มันทำจุดสูงสุดแล้วมันย่อมาอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยย่อมาอย่างเงี้ย ผมยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันมันสูงสุดที่หกร้อยนะครับอ่าเรามาดูของจริงกันนะ มันขึ้นไปสูงสุดที่หกร้อยครับ หกร้อย แล้ววันนี้มันลงมาเหลือ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ราคา real time อ่ะ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะ ตอนนี้ ผมมี B มี บี เอ็น บี เนี่ย สองหกสาม แล้วนะครับ แล้วถ้ามันกลับไปยอด high เนี่ยเหมือนกราฟตรงนี้เลยครับ ช่วงเนี้ย ลงมา สองหกหก ใช่ไหมฮะ เอ้ย สอง สองร้อย กว่าๆนะครับ แล้วก็จาก สองร้อย กว่าๆเนี่ยเหวี่ยงขึ้นไปประมาณ หกร้อยสี่สิบ นะครับ อ่ะมาดูครับ ขึ้นไป หกร้อย อีกรอบหนึ่งก็ได้ แค่ หกร้อย ก็พอละ นะ เห็นไหมฮะ ตอน หกร้อย แรกเนี่ย ผมมี หนึ่งหกหก หก หกร้อย รอบต่อมาเนี่ย ผมมี หนึ่งเก้าสอง นะครับ แล้วถ้ามัน sideway อย่างเงี้ย วิ่งชนกรอบเนี้ยไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เนี่ย ผมจะมีปริมาณ บี เอ็น บี ไหลขึ้นมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นอย่าไปคิดในมุมว่า มันขึ้นแล้ว บี เอ็น บี คุณจะน้อยลงนะครับ นะ มัน มันน้อยลงก็จริงแต่ในวันหนึ่งอ่ะ มันจะกลับขึ้นมาอยู่ดีนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือเรื่องของการ rebalance คร่าวๆนะครับ แบบเจาะลึกเดี๋ยวไปดูในคลิปผมที่ผมทำอธิบายไว้แล้วกันนะครับ อ่ะ ทีนี้เห็นแล้วนะว่าการ rebalance เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผมตั้งใจจะทำอยู่แล้วนะครับ เพราะมันคือแผน นะ แต่ถ้าเราจะมองอีกมุมหนึ่งว่าถ้าถือ บี เอ็น บี อ่ะ คุณอาจจะเปลี่ยนจากหนึ่ง Bitcoin คุณกลายเป็นกลายเป็นแปด Bitcoin หรือเก้า Bitcoin ได้นะ จากหนึ่ง Bitcoin ตอนนั้นเนี่ย ก็ถูกต้องครับ แต่คุณต้องมั่นใจมากๆว่า บี เอ็น บี คุณจะขึ้นมาถึงราคานี้ แล้วคุณห้ามขายเด็ดขาดระหว่างทาง อ่า หมายความว่า คุณถือ บี เอ็น บี ตั้งแต่ สามสิบ ดอลลาร์ต่อหนึ่ง บี เอ็น บี ก็จริงอะนะครับ แต่พอมันขึ้นมา มาสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ะ คุณอดทนไหวหรือเปล่า นะครับ นะ แต่ผมอ่ะไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องของ เฮ้ย ผมต้องมีกำไรนะ จาก บี เอ็น บี นะครับ แล้วก็ขายเอาเงินมาใช้เลยไม่ใช่ ผมคิดว่านี่คือการออมเงิน นะครับ ออมระยะยาวนะ แล้วให้ความผันผวนของตลาดเนี่ย ด้วยความที่มันสวิงขึ้นสวิงลงเงี้ย เรามาดูกราฟ บี เอ็น บี เนี่ยนะครับ อ่ะ ผมปรับ time frame ย่อลงมาก็ได้ เป็นสัก หนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะครับ เราก็เห็นแล้วว่ามันเกิดการผันผวนเนี่ย ตรงเนี้ยเราก็ซื้อเพิ่มไงครับ ตามหลักการ rebalance จริงไหม เพราะราคามันตก พอมันขึ้นเราก็ขายออก อ่า พอลงเราก็ซื้อเพิ่ม ขึ้นแล้วก็ขายออก ลงเราก็เก็บสินทรัพย์เพิ่มเนี่ย พอขึ้นเราก็ขายออก แค่ loop เนี่ย ผมก็ได้ capital gain มาใช้ ถือว่าเป็นดอกเบี้ยผมละ นะครับ แล้วมันเกิดกี่ loop อะครับ ไอ้ loop sideway อะ loop ที่มันขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยครับ เห็นไหม ตอนลงเราก็ซื้อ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  ตอนขึ้นเราก็มาทยอยขาย นะครับ ให้มันเกิด capital gain ไปเรื่อยๆ ส่วนต่างของกำไรไปเรื่อยๆ ดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ผมมาทำ rebalance อ่า ก็อาจจะสงสัยกันนะครับว่า เนี่ย ราคามันผันผวนขนาดเนี้ยเนี่ยเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงแบบนี้เราจะทำ rebalance ไหวไหมนะครับก็ผมเองไม่ได้ทำมือนะครับก็ใช้บอทของ Auto Rebalance นะครับก็คือบอทของเพจนี้นะครับ ก็ ถ้าใครอยากจะใช้นะครับก็ลองทักไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับแล้วบอกว่าคุณเดียวแนะนำมา <laughs> ถ้าคุณเดียวแนะนำมานะครับก็ได้ค่าส่วนลดไปนะครับประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็สำหรับคนที่อยากจะใช้บอททำ rebalance ให้นะครับแต่ถ้าในกรณีทำมือไหวนะครับก็ต้องมานั่งตั้งแก็บกันว่าเนี่ยราคาเท่านี้เราจะต้อง rebalance ราคาเท่านั้นเราจะ rebalance นะครับซึ่งอาจจะต้องอาศัยเวลาค่อนข้างเยอะพอสมควรในการเฝ้ากราฟนะครับแต่ถ้ามีบอทก็ไม่ต้องเฝ้านะครับอันนี้ผมก็ใช้มาจะสองปีแล้วนะครับก็ ค่อนข้างที่จะพอใจพอสมควรในการใช้บริการเขานะครับ อ่ะผมแถมให้ก่อนจบคลิปนะครับ สิ่งที่ผม happy ไปมากกว่าการได้กำไรจากจาก rebalance แล้วเนี่ย ได้อะไรอีกนะครับผมได้กำไรจากเงินเฟ้อด้วยนะครับตอนนั้นเราใช้ทุนไปประมาณ สองหมื่น ดอลลาร์ครับที่ผมใช้นะครับ สองหมื่น ดอลลาร์นั้นเนี่ย rate เงินบาทตอนนั้นเนี่ยมันสามสิบไงครับ เนี่ยผมพาไปดูนะครับช่วงประมาณเดือน เดือนพฤศจิกายนสองพันยี่สิบเห็นไหมฮะ นี่อยู่ประมาณนี้อ่าตรงนี้ตรงนี้โทษทีนี่ตรงนี้ นะครับ เงินบาทกับดอลลาร์เนี่ยมันเฉลี่ยแล้วประมาณหนึ่งดอลลาร์สามสิบบาทนะครับอ่า ก็ใช้เงินไป สองหมื่น ดอลลาร์นะครับ ก็คิดเป็นเงินบาทก็อยู่ประมาณ หกแสน นะครับก็เอานี้คูณกันนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเงินในพอร์ตผมเนี่ยมันกลายเป็น แปดหมื่น นะครับนะ refresh แล้วกันดูปัจจุบันไปเลยว่าเท่าไหร่นะครับอ่ะตีไป แปดหมื่นเก้าพัน แล้วกันนะครับขาดไม่กี่ดอลเองเลขกลมๆนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ได้กำไรจาก การ rebalance มาเนี่ยนะครับเฉลี่ยแล้วประมาณ เจ็ดหมื่น ดอลอ่า เจ็ดหมื่น ดอลที่เพิ่มขึ้นมานะครับ rate ตอนนี้มันสามสิบหกนะครับไอ rate เงินบาทเนี่ยสามสิบหกนะ เราก็มาดูซิว่าถ้ากลายเป็นเงินเนี่ย ได้เท่าไหร่ อ๋อสามล้านสอง สามล้านสองเนี่ย คือกำไรจากการ rebalance บวกกับอัตราเงินเฟ้อนะครับ แต่ไอเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยมาดูซิว่าถ้าเราเป็นเงินเฟ้อเพียวๆเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ ก็เอา แปดหมื่นเก้าพัน คูณสามสิบก่อน อันนี้สมมติเงินไม่เฟ้อ rate เงินมันเท่าเดิมเนี่ยผมจะได้เงินแค่สองล้านหกนะครับจริงๆแล้วจะมีแค่สองล้านหก แต่พอได้กำไรจากเงินเฟ้อ ได้กำไรเพิ่มเท่าไหร่นะครับก็เอาตรงนี้นะครับลบกับ ยอดนี้นะครับ นี่คือส่วนต่างที่ผมได้จากอัตราเงินเฟ้อครับ คือกำไรประมาณ ห้าแสนสามหมื่น นะครับ งั้น ผมก็เลยได้ผลพลอยได้จากเงินเฟ้อไปด้วยนะครับ แล้วก็ได้กำไรจากการ rebalance ไปด้วย ก็รู้สึก happy นะครับ นั้น เป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวผมเองเนี่ย แทบจะไม่มีเงินในธนาคารเลยครับ นะเงินในบัญชีแทบจะไม่อยู่ในธนาคารไทยเลย มีแต่เงินซื้อซื้อของใช้ของกินแค่นั้นเอง นะครับส่วนใหญ่จะเก็บเป็นคริปโตหมด แล้วก็ใช้ rebalance นะครับในการเก็บเงิน นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ให้ดูว่า เนี่ยคือที่มาว่าผมเปลี่ยนจาก หนึ่ง บิตคอยน์ กลายเป็น สี่จุดหก บิตคอยน์ นะครับ ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงนะครับนะก็นี่ก็ย้ำอีกรอบหนึ่งว่าไม่ใช่การแนะนำการลงทุนนะครับ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงสูงเสมอ ไม่มีอะไรที่มันทำกำไรให้เราแบบชัดเจนได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่อยู่ที่ว่าแผนที่เราใช้เราใช้แผนอะไรนะครับ แล้วความเสี่ยงที่เราเจอเรารับได้ไหมนะครับ ซึ่งวันนี้สำหรับผม rebalance มันตอบโจทย์ผมแล้วว่ามันเหมาะกับผมมากๆนะครับในการออมเงินในระยะสองปีนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกันกับอ่ารอบหน้าแล้วกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ว่าจะมีเรื่องราวอะไรมาแนะนำแล้วก็เล่าให้สู่กันฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ